เอาให้อิ่มกินให้เยอะ คือแม่ค้าใจดีมาก ปกติแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีของหวานบางทีเราก็อาจจะสลับปรับเปลี่ยนไปเป็นเอ่อน้ำแข็งใสเนาะแทนอะไร
บางวันจะเป็นน้ำแข็งใสค่ะ บางวันเป็นน้ำส้มเกล็ดหิมะค่ะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นของหวานนะคะ
พวกลอดช่อง
ลอดช่องไทย ลอดช่องสิงคโปร์ ฟักทอง บัวลอย อะไรแบบนี้ค่ะ
อ่า ก๋วยเตี๋ยวก็สามารถสั่งได้หลากหลายเส้นนะคะ ทุกคนค่ะจะมีเส้นหมี่ขาว หมี่เหลือง เส้นเล็ก เส้นใหญ่แล้วก็เส้นมาม่าอันนี้สั่งได้เลยสวัสดีค่ะอยู่กับหยินในช่อง YinFinFood นะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะหยินอยู่ที่ซอยเวียงพิงค่ะทุกคนซอยเวียงพิงนะคะ จะอยู่ข้างปตททางลงอุโมงค์รังสินานี่เองจ้า วันนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะ ไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระบุฟเฟ่ค่ะทุกคนเขาบอกว่าร้านนี้นะคุ้มมากๆเลยจ้ะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่บุฟเฟ่นะคะ ทั้งข้าวราดแกงด้วยมีของหวานให้กินด้วยนะคะ จะเป็นยังไงนะเดี๋ยวตามหยินมานะคะ ไปดูกันจ้า เขาบอกว่าจะอยู่ในซอยนี้นะคะ ไปจนเกือบสุดซอยเลยค่ะทุกคนนี่เลยตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระข้าวราดแกงเวียงพิงห้าแล้วนะคะคนขาของน่ากินมากๆเลยค่ะและนี่นะคะเราอยู่กับพี่เก๋เจ้าของร้านนะคะ สวัสดีจ้า
ค่ะ
จะตั้งอยู่ที่ซอยเวียงพิงห้าตามชื่อเลยนะจ๊ะทุกคนค่ะหรือว่าจะอยู่ตรงข้างปั๊มปตทเนาะซอยข้างปั๊มปตทนะคะขี่เข้ามาเลยทุกคนเกือบสุดซอยนะจ๊ะจะเจอร้านก๋วยเตี๋ยวไก่จ้าอันนี้นะคะจะเป็นบุฟเฟ่ห้าสิบเก้าบาททานได้ทั้งร้านเลยจ้าเด็กเท่าไหร่คะพี่เก๋จ๋า
สามสิบเก้า บาทค่ะ
สามสิบเก้าบาทจำกัดอายุไหมคะ
จำกัดค่ะ หนึ่งถึงสอง ขวบทานฟรีค่ะ สามถึงสิบ ขวบ สามสิบเก้า บาทสิบ
อ่า
ขวบขึ้นไปก็ราคาผู้ใหญ่เลยค่ะ
โอเคค่ะวันนี้มีอะไรทานบ้างเอ่ย
วันนี้
โอ้โห ทุกคน
มีปอเปี๊ยะค่ะ
อันนี้ อันนี้จะเป็นปอเปี๊ยะนะคะปอเปี๊ยะทอดโอ้สปาเกตตี้หมูสับนี่เลยค่ะอันนี้คือ
สปาเกตตี้ขี้เมาค่ะ
สปาเกตตี้ขี้เมานะคะ
น้ำพริกปลากระป๋องผักสด ยำหมูยอค่ะ เอ็นไก่ทอดคั่วพริกเกลือค่ะ
ว้าว
แกงหน่อไม้ดอง ผัดวุ้นเส้นค่ะ
นี่นะคะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นเครื่องของก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เครื่องของก๋วยเตี๋ยวมีทั้งมี
มีไส้
ทั้งหมด หก
เจ็ดรายการเลยค่ะ
หกอย่างนะเจ็ดรายการนะคะ จะมีไส้ด้วยทุกคนค่ะ อันนี้ข้อ อันไหนที่ขายดีสุดจ๊ะ
ขาไก่ค่ะ
ขาไก่คนจะกินเยอะใช่ไหม
ขาไก่กับน่องไก่แล้วก็ไก่ฉีกค่ะ
บอกว่าขาไก่ที่นี่เปื่อยดีมากเลยนะคะ <laughs> นี่เลย เรียกได้ว่ามาที่นี่ครบจบที่นี่ทั้งของคาวของหวานเลยนะคะปกติก็จะมีของหวานเนาะแต่ว่าวันนี้จะมีเป็นน้ำส้มแทนนะคะน้ำส้มเกล็ดหิมะนะคะ
เป็นน้ำส้มค่ะ ส้มตำอยู่ฝั่งนู้นได้นะคะ
นี่เลย มีส้มตำด้วยนะคะ ทุกคนค่ะสามารถตำเองได้เลย ส้มตำนัวๆเลยจ้าเอาหมี่ขาวนะคะ
ค่ะ
นี่ก๋วยเตี๋ยวก็สามารถสั่งแม่ค้าทำได้เลยจ้า อยากได้มากได้น้อย หรือว่าอยากจะเติมก็สามารถสั่งได้เลย เติมได้ไม่อั้น
เติมได้ไม่อั้นไม่จำกัดเวลาค่ะ
ร้าน อ่า ร้านนี้ไม่มีหวงของนะคะ มีแต่จะบอกว่าเอาให้อิ่มเลยค่ะ เอาให้อิ่มกินให้เยอะ คือแม่ค้าใจดีมาก ปกติแล้วถ้าเกิดว่าไม่มีของหวานบางทีเราก็อาจจะสลับปรับเปลี่ยนไปเป็น เอ่อ น้ำแข็งใสเนาะแทนอะไร
บางวันจะเป็นน้ำแข็งใสค่ะ บางวันเป็นน้ำส้มเกล็ดหิมะค่ะ แต่ส่วนมากก็จะเป็นของหวานนะคะ
พวกลอดช่อง
ลอดช่องไทย ลอดช่องสิงคโปร์ ฟักทอง บัวลอย อะไรแบบนี้ค่ะ
อ่า มีหลากหลายสับเปลี่ยนเมนูไปในแต่ละวันไม่ซ้ำนะคะ ห้าสิบเก้าบาทก็คือคุ้ม
อันนี้ก็ตุ๋นรอขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ข้าวจานหนึ่งก็ห้าสิบแล้วอ่ะ อันนี้เพิ่มอีกเก้าบาททานได้หมดเลย
ห้าสิบเก้าบาททานได้ทุกอย่างเลยค่ะ มีทั้งส้มตำ ก๋วยเตี๋ยวไก่ ข้าวราดแกง ขนมหวานค่ะ ลูกค้าที่มาที่นี่ถามว่า ทานทานทั้งหมดนี้ ห้าสิบเก้า บาทจริงหรือเปล่า จริงนะคะ ได้จ่ายแค่ค่าน้ำอัดลมกับน้ำเปล่าที่เปิดขวดค่ะ ถ้าไม่ได้เปิดขวดก็ไม่ได้จ่ายเพิ่มค่ะ
บอกเรื่องนี้ว่าบุฟเฟ่เพื่อชาติ
บุฟเฟ่ต์เพื่อชาติ
นี่บุฟเฟ่เพื่อชาติจริงๆ
รบกวนลูกค้ามาเยอะๆนี่แหละค่ะ แม่ค้าถึงจะอยู่ได้
อ่าใช่ มาอุดหนุนกันนะคะ เพื่อที่จะแบบว่ามีร้านดีๆให้เรากินแบบนี้ตลอดเนาะ นี่เลยจ้ะเราจะอันนี้ไก่ฉีกนะคะทุกคน อันนี้ของเขาไม่ได้มีน้อยแค่นี้นะคะ ก็คือแบบว่าเติมเติมขึ้นเรื่อยๆนะคะ
เติมเรื่อยๆค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาขึ้นมาครั้งเดียวมันจะแห้งนะทุกคน ของเขามีเรื่อยๆนะคะ อันนี้คนจะเยอะช่วงเที่ยงๆเนาะพี่เก๋เนาะ
สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสองค่ะ
สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง แนะนำอย่ามาตอนเที่ยงนะคะ ถ้าเกิดว่ามีเวลาก็ สิบเอ็ดโมงก็มาได้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไม่มีโต๊ะนั่งนะจ๊ะ อันนี้เราเปิดปิดกี่โมงคะพี่เก๋จ๋า
ร้านเปิดเก้าโมงปิดบ่ายสามโมงของทุกวันค่ะ
เปิดเก้าโมงปิดบ่ายสามนะคะ เดี๋ยวมีเบอร์โทรขึ้นให้นะคะทุกคนเผื่อเผื่อจะโทรมาถามว่า เอ้ยที่จริงแล้วเปิดวันไหน
มีค่ะในเพจมีเบอร์โทรแปะไว้เรียบร้อยค่ะถ้าลูกค้ามาแล้วหาไม่เจอสามารถโทรถามทางได้ค่ะ
อ่า ร้านหยุดทุกวัน
อาทิตย์ค่ะ
อาทิตย์จ้า อ่า อันนี้เราได้แล้วนะคะ นี่เลย นี่ แม่ค้าไม่ได้บอกว่า อุ้ยไม่ได้มองแล้วแบบว่าตีนไก่เยอะจังเลย <laughs> ไม่ใช่นะคะ <laughs> ก็คือทานได้ อยากอยากทานเท่าไหนก็ทานได้เลย ดีเลยจ้า เรามาปรุงกันนะคะ ก๋วยเตี๋ยวไก่ที่ขาดไม่ได้เลยทำให้มันอร่อยอ่ะ ก็คือนี่เลยจ้ะ ใส่ถั่ว แล้วที่นี่เขามีผักสดหลายอย่างเลยนะคะ มีมะระสดด้วยนะ
ชิมก่อนปรุงนะคะ
แซ่บอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าใคร
เอาน้ำใส่ไปก่อน
มากินแล้วติดใจก็ฝากรีวิวด้วยนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่มะระข้าวราดแกงเวียงพิงห้าค่ะ อันนี้เปิดมานานหรือยังนะคะพี่เก๋
เปิดมาได้เข้าอาทิตย์ที่สามแล้วค่ะ
อาทิตย์ที่สามนะคะทุกคน
เมื่อก่อนจะเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวหมูกับข้าวราดแกงธรรมดาค่ะเป็นอาหารตามสั่ง
อืม นี่เลยจ้ะ
จ้า
ก๋วยเตี๋ยวก็สามารถสั่งได้หลากหลายเส้นนะคะ ทุกคนค่ะ จะมีเส้นหมี่ขาว หมี่เหลือง เส้นเล็ก เส้นใหญ่ แล้วก็เส้นมาม่า อันนี้สั่งได้เลย
มีเหลืองแห้งนะคะ
แล้วพวกเอ่อโค้กพวกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเปิดจานได้เลย แล้วก็มีราคาบอกชัดเจนนะคะ พวกท็อปปิ้งก๋วยเตี๋ยวก็นี่แหละค่ะ ก็จะมีพวกไก่ฉีกตีนไก่แบบนี้ที่คนจะกินเยอะๆนะ อืม รสชาติเขาดีมากเลย แล้วกินกับไก่ที่แบบว่าไม่อั้นอะ ไก่ไก่เยอะๆอะ มันอร่อยนะ อืม นี่ก็จะเป็นมุมผักแล้วก็น้ำนะคะ บริการตัวเองนะคะ ทุกคนจ๋า นี่เลยค่ะ สามารถเลือกได้เลยว่าอยากกินผักอะไรนะคะ อ่า เป็นกะหล่ำนะคะ แล้วก็ผักชีใบเลื่อย แล้วอันนี้คือ เอ่อ โหระพา มีถั่วงอกค่ะ แล้วก็มะระ ถั่วฝักยาว แล้วก็สลัดจ้า นี่เลย แล้วก็มีที่สำคัญก็มีพริกด้วยนะคะ พริกจี่จิ้มกับกะปินะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ นี่คือพริกเผา นี่ เรากินอันนี้ โอเค เรียบร้อยค่ะ เราจะกินข้าวด้วยนะคะ นี่เลยจ้ะ เขาก็มีข้าวให้นะคะ ข้าวแกงด้วย ในราคารวมบุฟเฟ่ต์ห้าสิบเก้าบาทจ้า อ่ะ ไปเลย
ไม่ได้สั่งน่อง
วันนี้เราจะกินเป็นยำหมูยอนะคะ แล้วก็เอ็นไก่คั่วพริกเกลือ
ค่ะได้แล้วจ้า
นี่เลยจ้า <laughs> จุกๆไปเลยค่ะ ปอเปี๊ยะทอดด้วยนะคะ อุ้ยปอเปี๊ยะทอดเล็กๆน่ารักจังเลยอ่ะ <laughs> นี่เลย อ๋อลืมเอาถ้วยเล็กมาด้วย จู ตอนนี้กินอิ่มแล้วนะคะทุกคนค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวฝากร้านหน่อยนะคะ ร้านบุฟเฟ่ต์ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระข้าวราดแกงเวียงพิงห้านะคะ อร่อยคุ้มมากๆเลยฝากอุดหนุนด้วยจ้า กินหมดแล้วเยอะมากเลย นี่มีสปาเกตตี้ด้วย จะบอกว่าวันนี้น้ำพริกปลากระป๋องคือ the best มากๆเลยค่ะทุกคน อร่อยเผ็ดจี๊ดจ๊าด ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้หยินด้วยนะคะ บ๊ายบายจ้า